สวัสดีสมาชิก INDEEM HOLDING นะฮะ แล้วก็ LPF นะฮะนี่ผมอยู่กับคนหนึ่งถ้าต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีนี่คุณท็อปแน่นอนครับคุณท็อปฝากสวัสดี LPF ของพวกเราหน่อยครับ
ครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็ผมชื่อท็อปจิรายุนะครับ ก็อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนเทคโนโลยีในเมืองไทยมา 8 ปีแล้ว นะครับ เป็นคนไทยคนแรก ๆ เลยครับ ที่ผลักดันสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin ให้ทุกคนรู้จักกัน แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดบริษัท Bitkub นะครับ ซึ่งเราเป็นกลุ่มบริษัทนะครับที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็ดิจิทัลเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
ครับ
นะครับ หนึ่งในบริษัทเราก็คือเป็นตลาดนะครับทรัพย์สินดิจิทัลให้คนไทยเนี่ยซื้อขาย Bitcoin แล้วก็สกุลเงินอีก 40 กว่าสกุลเนี่ยในเมืองไทยที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็ control ประมาณ 90% market share ในประเทศของเราตอนนี้ครับ
ครับ ขอ INDEEM HOLDING มาลงทุนด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ตอนนี้ก็จะมีเทรนด์ของ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ บริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาเปิดบัญชีที่เรียกว่า KYB นะครับไม่ใช่บัญชี ส่วนบุคคลนะครับ แต่เป็นบัญชีบริษัท นะครับ เพราะส่วนใหญ่จะทำตาม Tesla ครับ Tesla เริ่มที่จะเปลี่ยน 8%ของ เงินสดของเขาเนี่ยมาเก็บเป็น Bitcoin
ครับ
นะครับ 1.5 billion ดอลลาร์ นะครับตอนพอเขาทำปุ๊บบริษัทอื่นก็เริ่มทำ MicroStrategy Grayscale บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาเนี่ยเริ่มขยับเข้ามาปรากฏว่าในเมืองไทยก็เริ่มที่จะ ทำตามเหมือนกันก็เลยมาติดต่อเราเปิดบัญชีบริษัทยังไง เปิดบัญชีนิติบุคคล จะขอบอร์ดอนุมัติ จะแบ่งเงินกำไรบางส่วนมาเก็บเป็นบิตคอยน์
อ๋อนั่นหมายความว่า INDEEM HOLDING ผมมาลงทุนนี่ผมก็จะเหมือนบริษัทเทสลาใช่ไหมอินเทรนด์เหมือนเขาใช่ไหม
ครับก็จะเป็นบริษัทส่วนใหญ่จะเป็นเทคโนโลยี company ที่เริ่มก่อน
ครับ คิดว่าถ้าถือยาวๆสัก10 ปีเงี้ยน่าลงทุนไหม
ผมว่า คือ10 ปีที่แล้วเนี่ย ถามว่าทรัพย์สินอะไรที่ให้ ผลตอบแทนดีที่สุดในโลก มันคือ Bitcoin นะครับลองดูแค่ คือ Bitcoin มันเกิดมา 13 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 2009 มา 2021 มัน 13 ปีแล้ว แต่ถ้ามองแค่ 10 ปีครับ2009 มา 2019 ถ้าลงไป 30 บาท ตอนแรกอะไอ้30 บาทมันจะกลายเป็น 330 ล้านบาท นะครับ หรือ1ดอลลาร์1ดอลลาร์จะกลายเป็น11 ล้านดอลลาร์
ครับ30กว่าบาทจะกลายเป็น330ล้านบาท
ครับใน 10 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
แต่ตอนนั้นก็คือพูดถึงแค่1บิตคอยน์มัน200,000 บาท 10 ปีที่แล้ว
ครับ
ปี2010 2019 2020 นี่เราพูดถึงปี 2021 ตอนนี้บิตคอยน์มัน2ล้านบาทแล้ว
งั้น
นะครับ
เพื่อนพวกนะฮะเพื่อนๆนะฮะพวกเรานะครับอีก10 ปีเดี๋ยวเจอกันนะงั้นฝากคุณท็อปสวัสดีไปยังINDEEM HOLDING แล้วก็ LPF หน่อยได้ไหมครับ
ครับก็
สมาชิก LPF ครับ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วเข้ามาศึกษาการลงทุนแบบหลาย ๆ ประเภทครับนะลองศึกษาหุ้นบ้าง ลองศึกษาทองคำบ้าง ลองศึกษา digital currency บ้าง นะครับ มันก็เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกธุรกิจโลกอนาคต เราก็สามารถที่จะ diversify พอร์ตของเราเนี่ยมาได้หลาย ๆ ทรัพย์สินเหมือนกันนะหุ้นส่วนหนึ่งทองคำส่วนหนึ่งอาจจะแบ่งบางส่วนมา cryptocurrency ก็ได้นะครับตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกก็ สนใจนะครับทรัพย์สินดิจิทัลมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs นะครับแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย JP Morgan Chase หรือ Morgan Stanley เนี่ยก็พยายามที่จะเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้ High Net Worth Client หรือลูกค้าที่มีเงินเยอะของเขาเนี่ยมาซื้อเมื่อซื้อขาย Bitcoin ได้แล้ว เพราะว่าลูกค้าก็ต้องการผลิตภัณฑ์นี้กันมากขึ้น แบงก์ต่างๆก็เริ่มที่จะคิดแล้วว่าจะ integrate ไอ้ digital currency เนี่ยเข้ามากับผลิตภัณฑ์เก่าของเขาได้ยังไงบ้างนะครับโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆนะครับก็อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนของโลกอนาคตนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองศึกษากันดู
อ่า ครับอย่างที่บอกนะฮะ LPF ฮะเราพูดถึงเรื่อง future อนาคตล้วนๆเลยขอบคุณมากเลยนะคุณท็อปครับ
ครับสวัสดีครับ